ซึ่งผมไม่สามารถบังคับใครได้นะครับ ใครเอาจริงนะครับ ไม่เอาจริงมันก็ได้แต่ตัวของคุณนะครับ ให้มาดูนะครับ รุ่นที่2นะครับ เรามาดูรุ่นที่2กันครับ รุ่นอ๋อนี่อันนี้ก็คือรุ่นที่2ใช่ครับ รุ่นที่2ครับ ก็ดูกันนะครับ ก็คือให้ดูแอดมินเสือนะครับ ซ้ายมือสุดนะครับ ซึ่งคนอื่นนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขายังไง เพราะว่าเขาไม่เลิกฝึกอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่คนที่ยังฝึกหน้าปัจจุบันนะครับ ก็คือรุ่นนั้นนะครับ ก็คือแอดมินเสือนะครับ ให้ดูนะครับซ้ายมือสุดคือแอดมินเสือนะครับเขาจะเคสเดียวกับคุณเป้เลยนะครับ ก็คือมาระยะหนึ่งก็คือจะตันครับ ซึ่งก็คุณอย่าไม่จำเป็นจะต้องไปอายไปกลัวอะไรนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เป็นเทรนเนอร์ เราไม่ได้มีความรู้ เราไม่ได้จบมาสายเนี้ยทำไมเราต้องอายด้วยครับ เราไม่ lean ผมไม่เข้าใจบางคนอาย ไม่รู้จะอายทำไมเราไม่เข้า lean แล้วก็ผมมาปรับใหม่นะครับ ก็คือมาปรับเหมือนก็คือแอดมินเสือนะครับ ผมมาดูก็คือแอดมินเสือกับคุณเป้ก็ต้องมาปรับพื้นฐานใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกท่าดึงข้อนะครับ ดึงให้สุดนะครับ แล้วก็ช้าๆโฟกัส dip ก็ dip อกล่างให้ถึงบาร์นะครับ ช้าๆ แล้วก็มาปรับท่า squat jump แล้วก็มาเพิ่มการ detail การฝึกนะครับ ให้มันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการฝึกในรูปแบบของ HIIT ฝึกท้องให้มันหลากหลายขึ้น แล้วก็มาเรียนรู้กันนะครับเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ว่าร่างกายมันอยู่ในบริบทไหนครับ มันสามารถถึงนำไขมันออกใช้ได้เป็นพลังงานได้ ก็คือตั้งแต่ตื่นเช้ายันเข้านอนนะครับ คนคนหนึ่งนะครับไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาผมจะต้องรู้ไลฟ์สไตล์เขาเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วผมต้องมาปรับไลฟ์สไตล์เขาใหม่นะครับ ก็คือให้เขาใช้ไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมแต่มาปรับ ไม่ว่าเรื่องกินเรื่องฝึกเวลาไหนครับก็คือกว่าก็คือใช้เวลาก็ 3 เดือนนะครับ lean แน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่านี่ก็คือสำหรับคนที่นะครับ ก็คือยังจริงจังที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งผมจะต้องดู พื้นฐาน basic คุณว่าคุณมีพื้นฐาน basic level ไหน เช่น เอาผมยกตัวอย่างอีกคนนึงยัง dip ไม่ได้ แต่อีกคน dip ได้แล้ว ดังนั้นโปรแกรมมันก็จะต้องต่างกันนะอีกคนนึงก็คือยังดึงข้อไม่ขึ้นอีกคนนึงดึงข้อขึ้นแล้วนะครับ แล้วโปรแกรมมันก็ต้องต่างกัน แล้วก็ผมจะบอกเลยนะ ผมเจอปัญหานะครับ ก็คือไม่ว่ารุ่นก่อนๆมันจะมีปัญหาทุกรุ่นนะครับ คนบางคนที่ว่าใช้แล้วไม่ยอมทำตามนะครับ ซึ่งก็อยากได้โปรแกรมไปฝึก อยากได้โปรแกรมไปฝึก ซึ่งผมบอกแล้วว่ามันไม่สามารถเอาโปรแกรมไปฝึกได้นะครับ ผมจะต้องดู basic พื้นฐานนะครับ ของคุณว่าอยู่เลเวลไหนผมอธิบายนะครับว่าซึ่งถ้าพูดกันตามหลักจริงๆนะครับ อธิบายให้ควายมันควังมันยังเข้าใจง่ายกว่านะครับ ซึ่งผมบอกว่าจะต้องส่งการบ้าน ส่งการบ้านผมจะได้ดูว่าพื้นฐานคุณมีแค่ไหนก็ไม่ยอมส่งนะครับ งองแงจะเอานู่นจะเอานี่นะครับ ซึ่งก็สุดท้ายนะครับก็คือเหมือนกับก็คือว่าประมาณว่ากูฝึกเองก็ได้ แต่ผมก็บอกแล้วว่าผมทำมาทุกรุ่นนะครับ ระบบการฝึกแนวทางเดียวกันหมดทำไมก็คือมีปัญหาแต่คุณคนเดียวทำไมคนอื่นเขาไม่มีปัญหา แล้วก็ ก็มีรูปธรรมชัดเจนมีผลงานชัดเจนนะครับก็คือซึ่งประมาณว่าเขาจะแบบประมาณว่าจะอวดดีนะครับเอ้ยประมาณว่าเขาประมาณกูก็ทำได้สุดท้ายนะครับเมื่อก็คือคุณเป้ ก็คือรูปร่างเปลี่ยนนะครับซึ่งอ่ะมันมีรูปธรรมให้ชัดเจนอ่ะทีนี้เขาก็อย่างน้อยเขาก็ต้องเริ่มเขินนะครับคนเรานะครับว่าประมาณว่าก็คือ กูก็ทำได้เสร็จท้ายก็คือคนอื่นเขาถอดเสื้อโชว์นะครับคุณเป้เขาถอดเสื้อโชว์ฝึกให้ดูเลยแต่ก็คือเขาก็อายๆกล้าๆกลัวๆสุดท้ายก็ จากเป็นคนสนิทกันนะครับจะมาเอาโปรแกรมนะครับฝึกซึ่งผมบอกว่าฝึกไม่ได้นะครับสุดท้ายก็มาลบเพื่อนออกจากกลุ่ม ก็คือเอาเขาจะได้รู้นะครับเดี๋ยวเขาจะได้รู้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ปัจจุบันผ่านไป2รุ่น3รุ่น4รุ่นเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับปัจจุบันรุ่นที่5นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะน้องคนนี้เดี๋ยวดูนะครับ ซึ่งน้องคนนี้เขาเป็น skinny fat นะครับเห็นไหมครับคนที่ก็คือขวามือล่างสุดเดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กันนะครับซึ่งก็เคสเดียวกับน้องข้างบนด้านซ้ายนะครับแล้วก็เป็นเคสเดียวกับ ก็คือหลายๆคนนะส่วนมากผู้ชายจะเป็นเคสนี้นะครับเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับประมาณ 80% นะครับที่ว่าผอมลงพุงนะครับ ซึ่งเคสแบบนี้นะครับเนี่ยครับผมมีความช่ำชองผมบอกเลยว่าผมมีความช่ำชองมากครับ เพราะมันเป็นหุ่นข้างเขาหุ่นผอมหุ่นลงพุงก็คือหุ่นผมเองนะครับผมแปลงร่างตัวเองมา3ครั้งทำไมผมจะแปลงร่างคนอื่นไม่ได้แล้วผมก็แปลงร่างมาหลายคนเลยครับถึงเป้าหมายนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาน้องคนนี้นะครับ ทำให้ดูนะครับให้เขารู้นะครับว่า คือคุณจะอวดดีเรื่องอื่นได้นะครับยกเว้น คุณอวดดีไม่ได้คือเรื่องความรู้นะครับซึ่งก็คือ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผ่านไปอีกรุ่นหนึ่งผ่านไปรุ่นผ่านไปรุ่นหนึ่งครับถ้าคนที่แบบอวดดีนะครับก็คือมีอีโก้มีหัวโขนนะครับ คุณจะรู้ว่าผ่านไปหลายปีคุณก็ยังอยู่ที่เดิมรูปร่างไม่พัฒนาเพราะว่าคนลักษณะนี้นะครับผมจะอธิบายนะครับถ้าเขาหุ่นดีมีซิกแพคป่านี้นะครับ เขาถอดเสื้อโชว์หุ่นแล้วออกกำลังกายโชว์แล้วคนลักษณะนี้นะผมบอกเลยว่าก็คือผมบอกเลยคือ คุณไม่ทำตาม ในสิ่งที่บอกนะคุณมาอยู่ในระบบ ในองค์กรในกลุ่มผมนะครับคุณอยากมาได้ความรู้จากผมแต่ผมให้ความรู้ไปแล้วคุณไม่ทำตามนะครับคุณรั้งคุณงอแงคุณจะเอาให้ได้แต่ตามใจตัวเองนะครับทั้งที่คนอื่นเขาไม่มีปัญหาอะไรเขาทำตามหมดและคนอื่นนะครับที่เขาทำตามเขาต้องถึงเป้าหมายแต่ตัวเองมีปัญหาอยู่คนเดียวนะครับซึ่งคนประเภทนี้นะผมบอกเลยว่า ต่อให้จ้างเทรนเนอร์นะครับไปจ้างโค้ชคุณก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับเพราะ mindset เขาเป็น mindset ที่คิดลบแย่ๆนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวผมจะขออนุญาตน้องถ้าเอาคลิปน้องก็ลงได้นะผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะ ปั้นเอาไว้ที่เพจเอาโชว์ให้เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งเดี๋ยวผมต้อง train นะผมจะหานักเรียนรุ่นนี้นะครับ train แล้วก็ไปโพสต์ที่เพจนะครับเดี๋ยวผมจะดูว่าถ้าใครอนุญาตนะครับเดี๋ยวผมไปโพสต์ก็คือคุณจะได้สร้างตัวตนไปในตัวผมบอกเลย 3 เดือนถ้าทำตามในสิ่งที่ผมบอกนะ ถ้ารูปร่างคุณไม่เปลี่ยนนะให้มาเหยียบหน้าผมเลยผมบอกเลยคนอื่นผมเทสมาไม่รู้กี่คนแล้ว ก็สำหรับใครนะครับที่จะเข้ากลุ่มปิดนะครับตอนนี้ยังเข้าได้อยู่นะครับเดี๋ยวพอการฝึกที่จริงจังและเข้มข้นผมจะปิดนะครับคุณจะไม่เห็นมองเห็นกลุ่มนี้นะครับ